สมาธิอริยะใจดี สวัสดีครับ ครับกับผมอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับพาทุกท่านเข้าสู่ภพภูมิอัศจรรย์บุญ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ บ้านห้วยแสงตำบลหนองโกอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเช่นเคยนะครับวันนี้โอกาสดีนะครับที่เราได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์แม่ อมิตาอริยญาณธมโมท่านเป็นพระวิปัสสนาจารย์ท่านเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานท่านเป็นผู้อุปถัมภ์มูลนิธิเป็นผู้ที่เสียสละตน ท่านเป็นสตรีเพศผู้ถวายชีวิตเพื่อค้นหาโมกขธรรมมามากกว่า สี่สิบ พรรษา ท่านได้บุกป่าฝ่าดงขึ้นเขาลงห้วย ธุดงค์เพียงลำพังน้ำป่าพัดพาให้ตกเขาแทบเอาชีวิตไม่รอด ท่านได้ให้ความเมตตากับทางศูนย์ปฏิบัติธรรมสมาธิอริยะลีลานาโน มูลนิธิศรีแก้วอริยะและศิษยานุศิษย์ทุกๆท่านพร้อมทั้งญาติธรรมและสหธรรมิกทุกๆท่านที่ได้มีโอกาสสร้างมหาทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่เป็นการอธิษฐานบุญ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ซึ่งเป็นบุญตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าที่บำเพ็ญเพียรมาทุกภพทุกชาติ ซึ่งเป็นบุญอมตะที่หาประมาณค่าไม่ได้นั่นเองวันนี้โอกาสดีที่ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมสมาธิอริยลีลานาโน มูลนิธิศรีแก้วอริยะเราได้ ทำกิจกรรมโครงการสร้างศาลาที่พักนักปฏิบัติธรรม ยี่สิบ ห้องในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ ร่วมกันสร้างซึ่งเป็นพลังบุญที่ก่อให้เกิดคุณงามความดีทุกสิ่งทุกประการเป็นที่พักอาศัยให้กับผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ซึ่งทางศูนย์ปฏิบัติธรรมเราได้ขาดแคลนที่พักเลยรวมกลุ่มนักปฏิบัติธรรมหลายๆท่านนะครับได้ สร้างที่พัก ที่ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเพื่อสังคมและก็ ให้ จุดจุดนี้เป็นศูนย์กลางก็ว่าได้นะครับศูนย์ปฏิบัติธรรมผมอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งขออนุญาตเป็นตัวแทนของทางศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับสำหรับท่านใด ที่ต้องการที่จะอนุโมทนาหรือว่าท่านใดที่ต้องการที่จะร่วมสร้าง ท่านใดที่จะทำทุกวิถีทางที่จะได้ร่วมอนุโมทนาบุญ ถือว่าเป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่ ในชีวิตหรือว่าเป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่ใน ประวัติศาสตร์ของการสร้างมหาบารมีบุญ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั่นเองต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญ ไม่ว่าจะเป็นโครงการผ้าป่าสามัคคี ซึ่งเป็นโครงการสร้างศาลาที่พักนักปฏิบัติธรรมตามร้านค้าหรือว่าตามจุดต่างๆ ทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมสนับสนุน กิจกรรมโครงการที่เรียกว่าเป็นโครงการหนุนนำทุกวิถีทางที่จะทำให้จุดจุดนี้นะครับเป็นจุดศูนย์กลางของคนทั้งโลกที่ได้มาใช้ศูนย์ปฏิบัติธรรมหรือว่าได้มา ปฏิบัติธรรมร่วมกันนั่นเองครับถ้าท่านใดมีความประสงค์หรือว่าต้องการที่จะอธิษฐานบุญ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน กอง กองบุญ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์กองละหนึ่งร้อยเก้าบาทท่านใดที่ต้องการที่จะอนุโมทนาตามกำลังศรัทธาก็เรียนเชิญนะครับณศูนย์ปฏิบัติธรรมสมาธิอริยลีลานาโนหรือท่านใดนะครับที่อยากร่วมอนุโมทนาโดยการผ่านบัญชีธนาคารก็สามารถร่วมได้ทันทีนะครับทางศูนย์ปฏิบัติธรรมสมาธิอริยลีลานาโนพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆท่านนะครับที่ได้ บริจาคทานหรือว่าได้ร่วมโอนปัจจัยเข้ามาที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเพื่อ ร่วมกันสร้างศาลาที่พักนักปฏิบัติธรรม ยี่สิบ ห้อง ครับกับผมอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับต้องกราบ ขอบพระคุณทุกๆท่านและกราบขอพรพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่ประทับเหนือเศียรเกล้าพร้อมพรพระอาจารย์แม่อมิตาอริยญาณธรรมโม ผู้ที่ปฏิบัติบำเพ็ญเพียรมามากกว่า สี่สิบ พรรษาขอได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองทุกๆท่านที่ได้เดินทางไปไหนมาไหนก็ตามขอให้มีเทวดาปกปักรักษาคุ้มครองและขอให้ทุกๆท่านที่ทำกิจการงานใดก็ตามขอให้ท่านสำเร็จรุ่งเรืองการค้าการขายการเจรจาธุรกิจการงานหรือว่าท่านใดที่มีความผิดหวังทางด้านต่างๆก็ขอให้พรบารมีอันยิ่งใหญ่ที่ ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวในการที่จะอธิษฐานบุญ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ในการนำทุกวิถีแห่งบุญที่เป็นบุญตรัสรู้ของพระพุทธองค์ได้ รวมเป็นหนึ่งเดียวถือว่าเป็นโอกาสดีที่ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมสมาธิอริยลีลานาโนพร้อมกันกับศิษยานุศิษย์และสหธรรมิกทุกๆท่านได้มีโอกาสร่วมสร้างหรือว่าได้มีโอกาสที่จะ รวมเป็นปึกแผ่นในการที่จะทำอาคารที่พักนักปฏิบัติธรรมในครั้งนี้นะครับเรียนเชิญนะครับทุกๆท่านที่ได้ทราบข่าวประชาสัมพันธ์ สุดท้ายนี้นะครับกับผมอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ต้องเอ่ยคำว่าสมาธิอริยะใจดีสวัสดีครับ